วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์ก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วครับ กับศึกชิงแชมป์เอเชียหญิงในรอบชิงชนะเลิศ วันนี้ต้องขอชื่นชมสาวไทยของเราทุกคนจริงๆครับ เล่นได้ดีทุกตำแหน่งเลย สามารถเอาชนะจีนมาได้คว้าแชมป์เอเชียได้สำเร็จเลยครับ พูดได้เต็มปากแล้วครับ สิ่งที่นักกีฬาสาวไทยของเราคาดหวังก็คืออยากคว้าแชมป์ในรุ่นของพวกเราก็คือรุ่นใหม่นั่นเอง พวกเธอทำได้แล้วจริงๆครับ ขออวยยศทุกคนเลยจริงๆ วันนี้ทุกคนทำได้อย่างยอดเยี่ยมในทุก skill เลย ไม่ว่าจะเป็นการเซตของพรพรรณหรือว่าตัวตบในตำแหน่งต่างๆ ช่วยกันเล่นได้อย่างดีงามทุกคนทุกตำแหน่งเลยครับทำให้เราสามารถล้มจีนได้ คว้าแชมป์เอเชียอีกหนึ่งสมัยได้แบบสุดปัง ซึ่งวันนี้แน่นอนนะครับว่าการที่สาวไทยของเราสามารถคว้าชัยจากจีนได้ ที่มีอันดับโลกสูงกว่าทีมชาติไทยของเราพอสมควรเลยทำให้วันนี้ทีมชาติไทยของเราได้คะแนนอันดับโลกเพิ่มมาถึง สิบจุดห้า ครับ เกือบ สิบเอ็ด แต้มเลย นี่แหละครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับสาวไทยไม่ทำให้กองเชียร์ชาวไทยของเราผิดหวัง คว้าแชมป์ในบ้านมาครองได้สำเร็จ พวกเธอสุดยอดที่สุดครับ